อาคารที่จอดรถที่มีจำนวนที่อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ยังไง ย้อนหลังย้อนหลังไปตั้งแต่ย้อนหลังไปตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีการครับ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นลายลักษณ์อักษรตามไปด้วยนะครับแต่ว่าฝากหน่วยงานท่านเตรียมข้อมูลไปล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับ โอเคครับมีท่านใดมีอะไรเพิ่มเติมก่อนที่ผมจะลงลึกเราจะลงลึกรายโครงการกันไหมครับ อ่าถ้ายังไม่มีขออนุญาตขยับไปสู่รายโครงการเลยนะครับเข้าใจว่าแต่ละท่านน่าจะมีการเตรียมข้อมูลในบางโครงการมาผมขอกลับไปที่สไลด์หนึ่งนะครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่โครงการอาคารที่จอดรถนะครับซึ่งอาคารที่จอดรถนี่คือเป็นการสร้างอาคารที่จอดรถเพิ่มเติมนะครับมูลค่ารวมประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาทนะครับแต่ว่ามีการทำคำของงบประมาณเนี่ยถ้าเฉพาะปีหกเก้าคือ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับซึ่ง ยังไม่รับการอนุมัติแต่ว่ามีเจตนาของหน่วยงานชัดเจนแล้วว่าต้องการขอตรงนี้นะครับผมคิดว่าในเรื่องของ การพูดถึงเรื่องที่จอดรถนะครับ ผมว่ามันจะมีสามคำถามสำคัญนะผมไล่ไปทีละคำถามเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวกรรมาธิการแต่ละท่านเสริมได้ คำถามข้อที่หนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าต้องต้องวิเคราะห์กันก็คือว่ามัน จำเป็น จำเป็นแค่ไหนคือที่บอกว่าที่จอดรถปัจจุบันไม่พอเนี่ยไม่พอจริงไหมนะครับอันนี้หัวข้อที่หนึ่งที่อยากจะชวนชวนคุย หัวข้อที่สองก็คือว่าถ้าไม่พอจริง คำถามคืออะไรใครรับผิดชอบ เพราะว่าตอนที่มีการตกลงแบบแผนดั้งเดิมว่าอาคารจะขนาดเท่านี้ ก็คงต้องมีการคาดการณ์ไว้แล้วว่าคนใช้งานต่อวันประมาณเท่าไหร่อย่างไรก็ต้องมีการวางแผนไว้แล้วว่าจำนวนสล็อตที่จอดรถควรจะเป็นเช่นไรนะครับคำถามคือว่าแล้วเหตุใดพอเปิดทำการมาไม่ถึงห้าปีถึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มอาคารที่จอดรถอีกงั้นข้อที่สองใหญ่ๆคือว่าถ้าไม่พอแล้วใครควรจะรับผิดชอบ ส่วนข้อที่สามนะครับคือถ้าไม่พอแล้วต้องมีการเดินหน้าก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็มีคำถามเกี่ยวกับกระบวนการการดำเนินการที่ผ่านมาเหมือนกันเพราะนอกจากตัวมูลค่า สี่พัน กว่าล้านบาทที่ตั้งไว้ซึ่งโดย ข้อสังเกตหลายคนก็มองว่าสูงนะครับแต่เราค้นพบว่าในปีหกแปดเนี่ย มีการเดินหน้าในการจ้างบริษัทมาออกแบบด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นนี่เป็นสามหัวข้อใหญ่ที่ผมขออนุญาตไล่ไป เอาหัวข้อแรกก่อนครับไปสไลด์ถัดไปเลยครับ คำถามว่าไม่พอจริงหรือเปล่าเนี่ยคือต้องยอมรับว่า ผมเข้าใจดีนะครับว่า เราก็ได้ยินเสียงสะท้อนจากประชาชนที่มาติดต่อธุระ จาก หน่วยงานที่มาชี้แจงนะครับว่าบางครั้งก็หาที่จอดรถยากนะเราเราได้ยินเสียงนี้เช่นกันนะครับแต่ที่ผมตั้งคำถามก็คือว่าเรากำลังบริหารจัดการที่จอดรถที่มีอยู่เนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพมากพอแล้วหรือยังนะครับถ้าไปสไลด์ถัดไปครับ คำถามข้อแรกที่ผมมีไปถึงสไลด์ครับคำถามข้อแรกที่ผมมีคือผมสังเกตเห็นในเอกสารที่ท่านส่งมาเมื่อคืนว่ามีการพูดถึงคณะกรรมการชุดหนึ่งชื่อว่าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่จอดรถในอาคารรัฐสภาไม่เพียงพอ ผมอยากจะทราบว่าคณะกรรมการนี้ตั้งเมื่อไหร่มีใครอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีบันทึกการประชุมหรือว่ารายงานอะไรที่จะพอเป็นใช้ในการอ้างอิงได้ไหมว่าได้มีการวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วว่าที่จอดรถปัจจุบันเนี่ยมันไม่เพียงพอจริงๆและต้องมีการ เพิ่มจำนวนที่จอดรถกี่ที่นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับไปสไลด์ถัดไปครับ ผมอยากจะตั้งคำถามถึงการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่นะครับในเอกสารที่แจ้งที่ท่านส่งมาเมื่อวานเนี่ยมีการพูดถึงผมเทียบ supply demand ง่ายๆเนาะ ท่านบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ที่จอดรถมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ช่องจอด อันนี้คือ supply แต่ท่านบอกว่าในส่วนของ demand เนี่ย วันที่มีการประชุมและมีคนมาเยอะอาจจะมีจำนวนคนนะครับไม่ใช่จำนวนคันเนาะจำนวนคนสูงสูงเนี่ยหลัก หนึ่งหมื่น คนต่อวัน คำถามที่ผมมีก็คือว่าเราได้มีการคำนวณที่มันละเอียดกว่านี้ไหมนะครับในการมาคำนวณว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ช่อง พอจริงๆไม่ไม่พอจริงๆหรือเปล่าครับยกตัวอย่างเช่น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ช่องเนี่ยรวมจอดซ้อนไหมหรือรวมแค่ที่จอดที่ที่ไม่ได้จอดซ้อนนะครับเพื่อจะได้เข้าใจว่าตกลง supply ที่แท้จริงเนี่ยมีกี่ช่องจอดกันแน่ ข้อที่สองตามมาคือในฝั่งของ demand ที่บอกว่าอาจจะมีคนมาสูงสุด หนึ่งหมื่น คนต่อวันเนี่ยอยากจะเข้าใจอยากจะเข้าใจว่ามีการเก็บข้อมูลไหมว่าไอ้ หนึ่งหมื่น คนต่อวันวันที่สูงสุดเลยเนี่ย จำนวนรถที่มีการเข้ามา เข้ามาที่มีความประสงค์จะจอดรถเนี่ยมีกี่คันเพราะผมเชื่อว่าไม่ใช่ว่าทั้ง หนึ่งหมื่น คนจะมีรถหนึ่งคันแน่นอนนะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่า supply ที่แท้จริงอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว demand ช่วงที่สูงที่สุดเลยเอาแบบวันที่สูงที่สุดเลยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับและคำถามที่สามสุดท้ายเกี่ยวกับหัวข้อนี้คือแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดีพอแล้วหรือยัง ผมเข้าใจว่าข้อวิจารณ์เรื่องการหาที่จอดรถยากเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหลังจากที่หน่วยงานมีนโยบายในการล็อกที่จอดรถห้าร้อยที่ให้กับสสรายคน อธิบายให้หลายๆท่านที่อาจจะรับชมอยู่แล้วไม่ไม่ไม่เข้าใจคือว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นวันที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยที่จอดรถจะมีการล็อกไว้ห้าร้อยที่สำหรับสสเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ไปถึงเบอร์ห้าร้อย คำถามที่ผมมีคือว่าเข้าใจว่าเจตนาคือต้องการให้สสสามารถจอดรถเพื่อปฏิบัติหน้าที่ได้แต่มันไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นข้อเท็จจริงว่าสสทั้งห้าร้อยคนมีการใช้รถยนต์ส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยอยากจะถามว่า ข้อเรียกร้องเข้ามานะครับว่าที่จอดรถไม่พอเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหมหลังจากมีนโยบายนี้แล้วหลังจากดำเนินนโยบายนี้มาแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ต้องทบทวนตรงนี้ว่าหากเราย้อนดูสถิติเนี่ยว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคุณสสห้าร้อยคนอาจจะมีการใช้รถยนต์ส่วนตัวกันสามร้อยคนนี้เป็นตัวเลขสมมติมันก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องล็อกห้าร้อยที่คือในมุมนึงก็อาจจะไม่ล็อกเลยก็ได้ก็มีบางช่วงที่ไม่เคยล็อกเลยแต่ถ้าจะยืนยันว่าต้องล็อกเนี่ยก็ควรจะวางระดับที่มันเหมาะสมเช่นอาจจะเผื่อไว้สักสามร้อยที่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าสถิติที่ผ่านมาเป็นเช่นนั้นเป็นต้นนะครับฉะนั้นเบื้องต้นอยากให้ชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับผมทวนก็คือว่าตกลงคณะกรรมการที่มาแก้ไขปัญหาเนี่ยตั้งเมื่อไหร่ใครอยู่บ้างมีรายงานการศึกษาไหม ข้อสองคือตกลง supply เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ที่จริงหรือเปล่ารวมที่จอดรถซ้อนไหม demand หนึ่งหมื่นคนต่อวันเนี่ย maximum จริงๆคือกี่คันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนโยบายที่อาจจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอในการบริหารจัดการ supply กับ demand ตรงนี้เนี่ยท่านจะมีการทบทวนหรือไม่ครับ
ครับ เรียนท่านประธานนะครับผมอรุณลายผ่องแผ้วผู้อำนวยการสำนักรักษาความปลอดภัยนะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตอนที่เสนอตั้งโครงการเนี่ยจะเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยอยู่ในระหว่างที่มีการขอจัดงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้มีการขอตั้งสำนักอาคารตัวก็เลยให้ทางสำนักอาคารสถานที่ของรัฐสภาเป็นผู้ดำเนินการต่อแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยตอนนั้นก็คืออยู่ในความดูแลของสำนักรักษาความปลอดภัยนะครับ ผมก็จะพูดในภาพรวมนะฮะส่วนในเรื่องในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยว ให้ทางฝ่ายเลขาของคณะกรรมการ ที่แก้ไขปัญหาที่จอดรถชี้แจงในรายละเอียดอีกครั้งคือในภาพรวมคือว่าเรามีคณะกรรมการ เพื่อแก้ไขปัญหาที่จอดรถไม่เพียงไม่เพียงพอขึ้นมานะแล้วก็มีการจัดตั้งอนุขึ้นมาทั้งหมดสามอนุเพื่อมาศึกษาดูว่าเรา ปัญหาต่างๆเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับโดยภาพรวมก็คือว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเราเป็นอาคาร ขนาดใหญ่ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ใช้สอยเกิน หนึ่งหมื่น ตารางเมตรขึ้นไปนะฮะของเราเนี่ยมีพื้นที่ ใช้สอยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรดังนั้นตามข้อบัญญัติของกทมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรจะต้องมีที่จอดรถหนึ่งคัน ดังนั้นในภาพรวมตามข้อบัญญัติของกทมเนี่ย เราก็จะจำเป็นที่จะต้องมีที่จอดรถอย่างน้อยที่สุด สามพันห้าร้อย คันนะครับแต่ว่าในแบบที่มีอยู่เนี่ย เราเรามีไม่เพียงพอ นะครับคร่าวๆก็คือว่าชั้นจอดรถชั้น บี หนึ่ง เนี่ยเราจะมีที่จอดรถอยู่คร่าวๆอยู่ประมาณเจ็ดร้อย นะฮะแล้วก็ชั้น บี สอง จะมีที่จอดรถอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คัน เบ็ดเสร็จกลมๆจะอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง เนื่องจากว่า เราเราไม่สามารถจอดได้ทุกช่อง นะการนับเนี่ยเราเรามีบางช่องอ่ามันมันไม่พอดี โดยคร่าวๆเนี่ย เราจะเหลืออยู่ประมาณสัก สองพัน กลมๆดังนั้นเราก็จะขาดอยู่อีกที่ประมาณตามข้อบัญญัตินะฮะก็อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คัน ดังนั้น สำนักงานเราเนี่ยเคย เคยจัดหาและแก้ไขมาหลายวิธีแล้วด้วยการจัดหาพื้นที่บริเวณรอบนอก บริเวณใกล้เคียงเพื่อจะมาใช้เป็นสถานที่จอดรถชั่วคราวเนี่ยซึ่งดูแล้วเนี่ยเราศึกษาแล้วความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างยาก เราจึงเลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็มีอนุแล้วก็ในอนุเนี่ยเราก็เห็นว่า มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะใช้พื้นที่ของเราที่มีอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารรัฐสภาของเรานะฮะจะมีพื้นที่ด้านหน้าอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ เราก็จะใช้ตรงเนี้ย เจาะลงไปที่ด้านล่างนะครับคร่าวๆเนี่ย เราเราคำนวณว่า รถรถที่เข้ามาที่เราเนี่ยเฉพาะคาดการณ์ของเราเนี่ย ฝั่งฝั่งคาดการณ์ฝั่งเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเฉพาะคาดการณ์นะครับก็ สองพันหนึ่ง ถ้ารวมที่ปรึกษาที่อะไรด้วยนี่ก็ จะอยู่ประมาณสัก สามพัน เศษแล้วถ้ารวมฝั่งสวด้วยนะคาดการณ์ของฝั่งสวนั้นจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับเราก็จะมีผู้ติดตามของสวคือเบ็ดเสร็จเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เราเลยเห็นว่าถ้าเรา จะบริหารจัดการเนี่ยให้เพียงพอเสียได้คราวเดียว ก็ใช้พื้นที่เต็มเต็มศักยภาพ เราก็เลยตั้งอนุขึ้นมาแล้วก็จะใช้ว่า ทำที่จอดรถโดยใช้ความลึกเท่าที่ปัจจุบันที่เรามีอยู่ลึกลงไปคร่าวๆอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดเมตรเท่าที่เรามีอยู่ นะครับคือชั้น บี หนึ่ง บี สอง ทุกวันที่ที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะเจาะลึกลงไปประมาณสักสิบเอ็ดสิบเอ็ดเมตรจากนั้นเราก็จะใช้พื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่ด้านหน้า เจาะความลึกไปที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรเอ้ยประมาณสิบเอ็ดเมตรเนี่ยคร่าวๆก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าประมาณ สี่พันหกร้อย คันเราก็จะใช้พื้นที่นี้ให้เต็มศักยภาพนะครับก็จึงเป็น ที่มาของทั้งหมดนี้แล้วก็ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ว่าเราบริหารจัดการอย่างไร จากเดิมถึงแม้เราไม่ได้ล็อกห้องให้ไม่ได้ล็อกช่องจอดให้สมาชิกเราก็ล็อกพื้นที่อยู่แล้ว คือในวันประชุมถ้าเป็นวันจันทร์วันอังคาร เราก็จะล็อกพื้นที่ ให้ทางฝั่งสวเราใช้บริหารแบบสลับไปสลับมา วันจันทร์อังคารทางฝั่งสวเขาจะกันพื้นที่ให้กับสวกันออกมาสองร้อย เราก็จะถอยร่นออกมาเพราะจันทร์อังคารเราไม่มีประชุมแต่พอวันพุธวันพฤหัสเราก็จะกันพื้นที่ล็อกออกไปห้าร้อย พื้นที่ก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้นะไม่แต่ว่าต้องการพื้นที่ให้สมาชิก อย่างไรเสียนะต้องต้องเสียอยู่แล้วแต่พอเรามีการล็อก ล็อก ที่เฉพาะ พอเราล็อกแล้วเนี่ยการบริหารจัดการนี้จึงไม่สามารถขยับไปขยับมาได้ แล้วก็จะเสียพื้นที่ที่เราจอดขวางไปได้ประมาณสักสักร้อยคัน โดยคร่าวๆคือพอเราล็อกแล้วเราจะการอยู่ที่สามอ่าห้าร้อยสามสิบห้าคัน เป็นพื้นที่ตรงตรงกลางเพื่อสะดวกกับสมาชิกในการขึ้นลง ครับผมเดี๋ยวเราในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดคณะกรรมการชี้แจงการที่นั้น
เดี๋ยวขอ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 ต่อเนื่องบางประเด็นก่อนครับก่อนที่จะลงรายละเอียด ผมมีสองสามข้อต่อเนื่องจากที่ถามรอบแรกข้อแรกที่บอกว่าท่านยกข้อบัญญัติกทมขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งผมก็จะว่าคือข้อบัญข้อบัญญัติ ปี สักครู่นะครับ ข้อบัญญัติปีสองห้าสี่สี่ ถูกไหมครับ ซึ่งสองห้าสี่สี่ก็เกิดเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการก่อสร้างอาคารรัฐสภา คำถามคือว่าถ้าท่านบอกว่ากฎหมายกำหนดว่าต้องมี หนึ่งคันต่อพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรและท่านบอกว่าอาคารรัฐสภาพื้นที่ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรเนี่ยเอามาหารหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเราก็ได้คำตอบว่า สามพันห้าร้อย คำถามคือว่าในเมื่อกฎหมายกำหนดแล้วว่าขั้นต่ำว่า สามพันห้าร้อย เนี่ยแล้วอนุมัติแผนเดิมที่มีการทำ